เนื่องในวันคล้ายวันเกิดหรือวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบ 119 ปี ในปีนี้กระผมนายนาวาแก้วลือ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิศวกรรมโครงการส่งน้ำบำรุงรักษายางมณีสำนักงานชลประทานที่ 12 ขอเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติงานให้บรรลุผลสัมฤทธิ์สูงสุดตามนโยบายกรมชลประทานครับ
ในโอกาสที่กรมชลประทานได้สถาปนาครบรอบ 119 ปีในปีนี้ กับผมนายสิทธิพงษ์ เพ็ญยตา หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีสำนักงานชลประทานที่ 12 ขอแสดงความยินดีต่อคณะผู้บริหารของกรมชลประทาน และขออำนวยพรให้กรมชลประทานปฏิบัติภารกิจต่างๆ ให้บรรลุผลสัมฤทธิ์เพื่อยืนหยัดพัฒนาบริหารจัดการน้ำด้านพลังงาน ด้านการเกษตร และสาธารณูปโภคอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ